คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกหลอกลิง หญิง คนไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะ ดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ
ครับผมคุณเอ๋นะครับธวัชชัยนะครับโปรดิวเซอร์และผู้ดำเนินรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธานะคะ ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ
ครับก็ในค่ำคืนนี้ก็เป็นสารคดีแห่งความเชื่อและความศรัทธานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราพบกันทุกสัปดาห์นะครับ
ค่ะ แล้วก็จะพบกับเราสองคนได้นะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
เวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ
ครับผม แล้วก็ในค่ำคืนนี้เนี่ยคุณตูนจะมีรู้สึกจะมีวัตถุมงคลตัวใหม่ๆใช่ไหมครับ
ค่ะ วัตถุมงคลในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะคะ
ครับเทพเจ้าฝ่ายบู๊แห่งเมืองลากาสุกะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นพระเกจิสายหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ค่ะ
ซึ่งท่านอยู่วัดห้วยเงาะ อยู่จังหวัดปัตตานีนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจังหวัดปัตตานีก็เป็นหนึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
จิ
ก็รุ่นอะไรครับคุณตูน
รุ่นนะคะ สิงห์หนึ่ง แปดสิบหกปี เศรษฐีกิติคุโนนะคะ ชื่อออกจะยาวนิดนึง
อ่าฮะสิงห์หนึ่งนะครับแปดสิบหกปีกิติคุโนนี่ก็คือเขาเรียกเป็นฉายาของพ่อท่านเขียวกิติคุโนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฉายาอืม ใช่ค่ะ
นะฮะท่านก็เป็นพระเกจิสายหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เก่งพอสมควรนะครับ
จริงๆนะ รายการเราเคยนำเสนอวัตถุมงคลของพ่อท่านเขียว
ครับ
นะคะ ทุกรุ่นจะเป็นที่ฮือฮามากนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็สำหรับในรุ่นสิงห์หนึ่งนี้นะคะ บอกเลย วัตถุมงคลรุ่นนี้คือเสกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่มีอยู่ในรายการเนี่ยคือเป็นโควต้าที่น้อยมากๆนะคะเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลหลังจองแล้วนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ที่เห็นภาพวัตถุมงคลที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่ก็มีความสวยสดงดงามมีความประณีตอ่อนช้อยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอ่าที่เห็นเป็นครุฑพญาครุฑนะครับซึ่งเป็นขนาดบูชาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขนาด ห้า นิ้วนะคะ อ่า สำหรับขนาดบูชานี้แจ้งก่อนเลยนะคะ มีโควต้าอยู่แค่ ห้า ตัวเองนะคะ
ห้าองค์นะครับ
ค่ะ
ห้าองค์แล้วตอนนี้เหลือเหลืออยู่กี่องค์แล้วนะ
เหลืออยู่สามนะคะ
อ่าเหลืออยู่สามนะครับบังเอิญมีแฟนรายการได้โทรเข้ามาพอดีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเขาเรียกอะไรองค์พญาครุฑหยุดนาคนะครับ
ค่ะ
ซึ่งความเชื่อของขององค์พญาครุฑเนี่ยก็เป็นเรื่องของอ่ามหาอำนาจ
ค่ะ
เป็นเรื่องของอ่าพลัง เดชและก็ตบะ
ค่ะ
ซึ่งเปรียบเสมือนเขาเรียกอะไรองค์พญาครุฑเนี่ยก็เป็นอ่าพาหนะของพระนารายณ์ หรือพระวิษณุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งพญาครุฑเนี่ยก็คือเป็นเปรียบเสมือนเขาเรียกอะไรเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ซึ่งเขาเชื่อว่าพระมหากษัตริย์ก็ถือเป็นร่างอวตารขององค์พระนารายณ์นั่นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะก็เราก็คงจะเคยได้เห็นในหนังสือราชการหรือตามเขาเรียกอะไรบริษัทห้างร้านใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
นะจะมีพญาครุฑ
ค่ะ
อยู่นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวคุณตูนจะคุยเกี่ยวเรื่องประวัติของพ่อท่านเขียวพ่อตะเข็บใช่ไหมฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติของพ่อท่านเขียวนะคะ
ครับ
เป็นพอสังเขปนิดนึงนะคะเพราะเผื่อจะมีแฟนรายการท่านใหม่ๆนะคะ
ครับผม ใช่
อาจจะยังไม่รู้จักพ่อท่านเขียวนะคะ
ครับ
ก็สำหรับพ่อท่านเขียวนะคะ ท่านเป็นพระลูกวัดอยู่ที่วัดห้วยเงาะนะคะอยู่จังหวัดปัตตานี
ครับ อืม
พ่อท่านเขียวเนี่ยเดิมทีเนี่ยท่านเป็นชาวจังหวัดยะลา
ครับ
นะคะ เกิดเมื่อวันที่หกมิถุนายนนะคะ
ครับ
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสอง
ครับ
มีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน แล้วก็พ่อท่านเขียวเนี่ยเป็นคนโต
ครับ
นะคะ พ่อท่านเขียวเนี่ยท่านบวชเรียนตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ บวชเรียนที่วัดนางโอ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยวัดนี้เขาชื่อว่าวัด บุพนิมิตรนะคะ อยู่อำเภอแม่ลานอยู่จังหวัดปัตตานีเหมือนกันนะคะ
ครับ
สำหรับผู้ที่บวชให้กับพ่อท่านเขียวนะคะ ก็จะมีพระครูมนูญสมณการนะคะ
ครับ
วัดพระรานุภาพเป็นพระอุปัชฌาย์
ครับ
มีพระอธิการแดง ธรรมโชโตนะคะ วัดนาประดู่เป็นพระกรรมวาจาจารย์นะคะ
ครับ
แล้วก็มีพระอธิการทองจันทโชโต วัดพมรคติวันนะคะ เป็นพระอนุสาวนาจารย์
ครับ
ค่ะ
ก็พ่อท่านเขียวนี่ท่านก็มีครูบาอาจารย์รู้สึกจะเป็นพ่อท่านดำวัดนางโอด้วยนะมั้ยฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าที่ทราบมานะคะ ก็จะเป็นตาเลี่ยม ก็เป็นฆราวาสนะคะ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนา แล้วก็ วิชาจาก เขาเรียกอะไร พระเวทอะนะคะก็ก็เชี่ยวชาญคือพ่อท่านเขียวเนี่ยก็เรียนวิชาอาคมเนี่ยจากตาเลี่ยมด้วยเหมือนกันก็คือเป็นคฤหัสถ์
ครับ นะฮะ
นะคะ
ก็ถือว่าท่านเป็นพระเกจิที่เป็นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาวุโสของสายหลวงปู่ทวดในระดับต้นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในระยะหลังๆนี้ท่านก็อาพาธตามตามอายุตามอายุของท่าน
ก็ตามอายุของท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็อุปนิสัยของพ่อท่านเขียวนี่น่ารักมากคือท่านเป็นพระที่มัธยัสถ์อดออมแล้วก็
พูดน้อย
ท่านใช่ท่านรักสันโดษนะแล้วท่านท่านจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยยึดติดอะไรเลยครับ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยยึดติดและท่านไม่สะสมกิเลสด้วยนะ
ครับ
อือฮึ
แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลของสิงห์หนึ่งเศรษฐีกิติคุโนเนี่ย
ค่ะ
ห้าหกเนี่ย
ค่ะ
เพื่อการใดฮะคุณตูน
เพื่อเอาไปสมทบนะคะบูรณะเสนาสนะในวัดห้วยเงาะนะคะ
ครับแล้วก็ยังมียังเรื่องราวเกี่ยวกับรายละเอียดของวัตถุมงคลยังไงบ้างฮะคุณตูน
วัตถุมงคลก็เดี๋ยวขอเล่าในส่วนของสิงห์ก่อนไหม
ครับ
ว่าจริงๆแล้วสิงห์เนี่ยคือตามตำนานเนี่ยคือยังไงดีกว่าไหม
ก็เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะให้คุณตูนแนะนำก่อนนะครับว่าสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลของรุ่นสิงห์หนึ่งเศรษฐีกิติคุโนเนี่ย
ค่ะ
ห้าหกเนี่ยหรือห้าหกเศรษฐีกิติคุโนเนี่ยก็มีสิงห์
มีสิงห์นะคะมีพระยาครุฑ
พญาครุฑนะครับ
ค่ะแล้วก็มีเหรียญพญาครุฑ
แล้วก็มีตะกรุด
ตะกรุดอุปคุต
ฮะ
ทรงสุบรรณ
ครับ
สวยมากสวยมากนะตะกรุด
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณตูนลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิงห์นะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยพอเอ่ยคำว่าสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่จะทุกคนจะนึกถึงสัตว์ในป่าหิมพานต์
ใช่
ซึ่งป่าหิมพานต์เนี่ยก็เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพื้นที่ที่อยู่ในภพระหว่างภพมนุษย์กับภพสวรรค์
ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวให้คุณตูนลองเล่ารายละเอียดดูอีกทีแล้วกันครับ
ค่ะก็คือคติความเชื่อนะคะก็คือสิงห์หรือราชสีห์เนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์เนี่ยก็คือน่าจะมาจากคติของศาสนาพราหมณ์นะคะในในตำนานของโหราศาสตร์ที่ถือว่าพระอาทิตย์ขี่ราชสีห์
ครับ
และพระอาทิตย์เองก็ถูกสร้างมาจากราชสีห์ก็คือกล่าวคือว่าพระอิศวรได้นำเอาราชสีห์หกตัวมาป่นให้ละเอียด
ครับ
แล้วห่อด้วยผ้าสีแดงแล้วพรมด้วยน้ำอมฤต
ครับ
นะคะก็จึงบังเกิดเป็นพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
และราชสีห์นี้ได้นำมาใช้เทียมราชรถของผู้ยิ่งใหญ่เช่นพระอาทิตย์
ครับ
คุณลักษณะของราชสีห์ที่ปรากฏในหนังสือ หรือหนังสือปัญหาพระยามิลินสีหะนะคะ
ครับ
ก็คือเป็นหนึ่งเป็นสัตว์ที่สะอาดหมดจดไม่มัวหมอง
ครับ
นะคะสองเที่ยวไปด้วยเท้าทั้งสี่
ครับ
มีเยื้องกลายอย่างกล้าหาญ
ครับ
นะคะ แล้วก็สามมีรูปร่างโออาสร้อยคอสะสวย
ครับ
สี่ไม่น้อมไม่นอบน้อมสัตว์ใดๆแม้เพราะต้องเสียชีวิต
ครับ
นะคะ แล้วก็ห้าหาอาหารไปโดยลำดับพบปะอาหารที่ใดก็กินเสียจนอิ่มที่นั่นนะคะ
ครับ
ไม่เลือกว่าดีหรือไม่ดีกินได้ทั้งนั้นหกไม่มีการสะสมอาหาร
ครับ
เจ็ดหาอาหารไม่ได้ก็ไม่ดิ้นรนก็คือไม่ทะเยอทะยานและไม่กินจนเกินต้องการ
อืม
นะคะ
อันนี้เป็นเป็นคุณสมบัติของอ่าของสิงห์ใช่ไหมฮะ
ของ ชาย
หรือเขาเรียกราชสีห์
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งราชสีห์เนี่ยในสัตว์ป่าหิมพานต์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแยกออกกันเป็นสามสามสามประเภท
ค่ะ
ก็คือสัตว์ที่เขาเรียกอะไรพูดภาษาบ้านๆมาแล้วกันนะฮะ เป็นสัตว์สองเท้ากับสัตว์สี่เท้า
ค่ะ
แล้วก็เป็นประประประเภทพวกป่าครับ ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับตำนานของป่าหิมพานต์นะครับ
ค่ะ
ให้กับแฟนรายการได้ได้ปูเขาเรียกปู background ไว้ก่อน
ค่ะ
หรือปูภูมิหลัง
ปูพื้นอ่า
ว่าที่มาของสิงห์เนี่ยหรือราชสีห์เนี่ยเขาเขามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับซึ่งก่อนอื่นเอ่ออย่างที่บอกนะครับว่าสิงห์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่เป็นประเภทที่มีฤทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มีพลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางชนิดบางประเภทเนี่ยเขาก็จะกินเจหรือกินพืช
ค่ะ ค่ะ
บางชนิดก็จะกินเนื้อ ด้วยเหตุนี้เองอ่ะสิงห์ก็จะมีเขาเรียกอะไรสีกายอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันไป
ค่ะ
บางบางบางองค์บางตัวเนี่ยก็เป็นสีม่วง บางตัวก็เป็นสีเหลือง บางตัวก็เป็นสีขาวนะครับ ขึ้นอยู่กับวรรณะแล้วชนิดพันธุ์ของเขาทีนี้ป่าป่าหิมพานต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เรียกว่าภูเขาหิมหิมพานต์นะฮะหรือทางทางอินเดียนะเขาจะเรียกว่าหิมวันตะบรรพตนะฮะซึ่งเป็นเป็นเทือกเขาหิมาลานะครับ
อืม อืม
หรือเทือกเทือกเขาหิมาลัยนะครับ อยู่ประเทศอินเดียนะครับ เป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งในดินแดนนี้จะมีเขาเรียกอะไรจะเชื่อมโยงระหว่างดินแดนของโลกมนุษย์ และก็เป็นสถานที่รอยต่อระหว่างโลกทิพย์กับโลกมนุษย์นั่นเองนะฮะ
อืม
ด้วยเหตุนี้ก็เลยมีที่มาทั้งพวกกินรีคนธรรมฤาษีอ่าวิทยาธรแล้วก็เทวดา
ก็เหมือนที่เราได้เรียนเอ่อพุทธชาดกใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เหมือนในแบบที่เราดูอาจจะเป็นนิทานตำนานชาดกอะไรพวกนี้เนาะ
อ่า หรือจะเป็นพวกวรรณกรรมไตรภูมิพระร่วงอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเคยได้ยินเกี่ยวเรื่องอ่าสัตว์ป่าหิมพานต์
ค่ะ
ซึ่งสิงห์ก็ถูกจัดอยู่ในหมวด ที่เป็นสัตว์สี่เท้า
ค่ะ
นะฮะก็อยู่ในนั้นถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมีฤทธิ์พอสมควรนะครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วตามความเชื่อนะคะอ่าสำหรับคนที่บูชาอ่าสิงห์เป็นเครื่องรางอะเนาะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าอ่าจะเป็นเขาเรียกอะไรมีมั่งมีทรัพย์สินและหมดสิ้นศัตรูอุปสรรคอันใดที่มีอยู่จะ
ครับ
สลายเอ่อจะสลายหายสิ้นไปโดยพลัน อันนี้อันนี้อันนี้คือตามความเชื่อที่เขาบอกมานะ
อืม ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็สิงห์ของพ่อท่านเขียวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ มีตบะมีฤทธิ์และมีความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเน้นด้านโภคทรัพย์ด้วย
ค่ะ
นะฮะรูปแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ผ่านหน้าจอก็มีความสวยประณีตอ่อนช้อยพอสมควรนะครับ
ค่ะ ก็มีแฟนรายการนะคะ เคยโทรมาเล่า เคย คือเคยบูชาวัตถุมงคลรุ่นอื่นของพ่อท่านเขียวไป
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์นะคะ
ครับ
สำหรับรุ่นเนี้ยก็ สมมุติว่าใครบูชาไปแล้วมีประสบการณ์นี้โทรมาเล่าให้เราฟังด้วยนะเพราะเดี๋ยวทางเราเนี่ยก็จะได้พูดต่อไปเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสิงห์ในในป่าหิมพานต์เนี่ยจะมีอยู่สองชนิดด้วยกัน
ค่ะ
คือราชสีห์ กับสิงห์ที่เป็นเขาเรียกสิงห์ผสม
ค่ะ
หรือสัตว์ที่ที่เขาเรียกกลายพันธุ์ผสมพันธุ์กัน
ค่ะค่ะ
นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็สิงห์ของพ่อท่านเขียวเนี่ยก็จะเป็นราชสีห์ ซึ่งมี เขาเรียกอะไรมีความสง่างาม แล้วก็มีช่วง สรีระเขาเรียกอะไรมี
หน้าเกรงขาม
หน้าเกรงขามน่ะใครเห็นแล้วก็มีความรู้สึกโอ้โห
อืม
ดุดุดันนะฮะ
แต่บอกก่อนเลยนะว่าพุทธศิลป์ในวัตถุมงคลรุ่นนี้สวยมาก
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วก็ของมีจำนวนจำกัดด้วย
ค่ะ
ก็ขอให้คุณตูนย้ำอีกทีว่าวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างเนี่ยวัตถุมงคลรุ่นเนี้ยเพื่อการใดครับ
ค่ะก็เอาไปสมทบทุนนะคะบูรณะศาสนสถานของวัดห้วยเงาะนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็แฟนรายการท่านใดอยากเป็นส่วนหนึ่ง ก็สามารถบูชาวัตถุมงคลในรายการได้เลยนะคะ
ครับ สิ่งนี้มันมีกี่เนื้อนะครับคุณตูน
ก็สิงห์ทั้งมีทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ที่มีในรายการใช่ไหม
ครับ
อ่า ก็จะมีเนื้อนวะ
ครับ
นะคะ อันนี้มีโควต้าแค่ห้าสิบตัวนะคะ บอกก่อน
ครับ
เพราะว่าจริงๆสิงห์ อ่า สิงห์เนื้อ เนื้อ เนื้อเงินลงยารู้สึก เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีเนื้อเงินลงยา มีโควต้าสิบห้าตัว
ครับ
มีเนื้อเงินธรรมดาโควต้ายี่สิบห้าตัว
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อนวะนะคะ มีโควต้าห้าสิบตัว
อ่า
แล้วก็มีสิงเนื้อสำริดชุบทองพ่นทราย
ครับ
มีโควต้าไม่ถึงร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสิงเนื้อชนวนทองเหลืองขัดยาแดงนะคะ อันนี้มีโควต้าเยอะหน่อย มีสองร้อยตัว
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่พกพาสิงห์เนี่ยเวลาเราเดินทางไปไหนก็ทำให้แคล้วคลาด
ค่ะ
ทำให้ปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเข้าปงเข้าป่าเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกอะไรสิงสาราสัตว์ก็จะกลัวกัน
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างเห็นมีด้านหน้าน่ะเป็นรูปพญาครุฑด้านหลังเป็นสิงห์ป้อนเหยื่อ
ใช่
นั่นก็คืออะไรอะคุณตูน
ก็บ่งบอกถึงด้านโภคทรัพย์นะ เพราะข้างหลังสิงห์เนี่ยเขาจะมีเหมือนอยู่บนบนไหเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ หม้อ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 เงินหม้อทองอ่ะคุณเอ๋อืม ก็จะเด่นทางด้านโภคทรัพย์ด้วย ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วบวกบวกกันแล้วนี่คือครบทุกด้านนะคะ รุ่นสิงห์หนึ่งแปดสิบหกปีเศรษฐีกิตติคุโณ
โอ้โหชื่อยาวเลยนะฮะ
ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะ
เศรษฐีกิติคุโนนี่เป็นฉายาของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ
ค่ะ
นะฮะท่านเป็นพระเกจิที่ค่อนข้างจะเก่งแล้วก็มีอาคมแก่กล้ามาก
ใช่ จริงๆอ่ะ
เป็นพระที่สมถะ
ค่ะ พ่อท่านเขียวจริงๆท่านเป็นเป็นพระที่มัธยัสถ์อดออมแล้วก็รักสันโดษนะคะ
พูดน้อยด้วยครับ
พูดน้อยเนาะ
แต่เวลาใครทำอะไรไม่ถูกไม่งามนี่ท่านดุเอาเรื่องนะครับ
ท่านดุนะ ใช่
ก็สำหรับคนที่ที่จะไปกราบสักการะหรือไปไปเยี่ยมพ่อท่านเขียวก็เขาเรียกอะไรควรจะอยู่ในกรอบของความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีแล้วกัน
ก็คือสำรวมนิดนึง
สำรวมนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เพราะท่านก็อายุก็เยอะแล้ว
แต่จริงๆจริงๆอะท่านน่ารักแหละ แต่บางคนบางทีไม่รู้กาลเทศะเนาะ
ครับ
ท่านก็อาจจะต้องดุนิดนึง
ใช่
แต่แต่น้อยมากอะท่านไม่ค่อยดุอะ
เรียกง่ายว่าใครเห็นพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะยิ้มได้คนนั้นโชคดีนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับคุณโตน
วัตถุมงคลรุ่นนี้นะ
นะ
ที่เรานำเสนอในวันนี้เนาะ
ครับ
จริงๆวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็คือปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สามารถเช่าหาบูชาผ่านในรายการได้เลย
ปลุกเสกเมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะคุณตูน
ปลุกเสกนะคะเมื่อวันที่เดี๋ยวนะขอดูเอกสารนิดนึง ปลุกเสกจริงๆเนี่ยวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เป็นพิธีมหาพุทธาภิเษก
ใช่
นะคะ
อืม
ก็คือก่อนหน้าที่จะถึงวันวันพิธีพุทธามหาอ่ามหาพุทธาภิเษกเนี่ย ก็คือพ่อท่านเขียวท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวก่อน
ก็เรียกปลุกเสกเดียวนะครับ
ค่ะ ก็ปลุกเสกเดี่ยวเนี่ย เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันอาทิตย์แรม
ครับ
สิบสาม ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะแม
โอ้เลิกดีด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็วัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะ
อืม
ขอบอกว่าเกจิที่ปลุกเสกในรุ่นนี้สุดยอดมาก
ครับ อ๋อสุดยอดยังไงครับคุณตูน
ก็เดี๋ยวเราแจ้งก่อนนะว่าเกจิที่ปลุกเสกในรุ่นนี้ก็จะมีพ่อท่านแสงวัดบ้านตรัง
โอ้โห
นะ แล้วก็จะมีพ่อท่านจวนวัดยางแดง
เดี๋ยวนะฮะต้องขอบอกก่อนนะฮะพ่อท่านแสงวัดมายอหรือวัดอะไรนะที่คุณตูนพูด
วัดบ้านตรัง
น่ะนั่นคือวัดเดียวกันนะฮะ
สุดยอดมาก
ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งเขาเรียกอะไรมโนรา
อือฮึ
ใช่
ค่ะท่าน
พ่อแก่พ่อแก่แสงมายอ
ท่านน่ารักอ่าใช่ ท่านน่ารักมากเลยเนาะ
อ่า เก่งเก่งครับเก่ง
ค่ะ แล้วก็มีพ่อท่านจวนวัดยางแดง
อ๋อพระท่านจวนนี่ก็สายหลวงปู่ทวดครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าประสบการณ์ของพ่อท่านจวนวัดยางแดงเนี่ยมีกิตติศักดิ์รู้กันเลยนะ
อือฮึ
ถึงขนาดว่าเคยมีโจรนะเข้าไปในวัด
ค่ะ
นะฮะโจรใต้เนี่ยเข้าไปในวัดแล้วก็อยู่ๆท่านก็เห็นแล้วท่านก็เลยซัดตายไปนะ
อือฮึ
แล้วอยู่โจรก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยอันนี้เป็นเป็นความเชื่อในพื้นที่นะครับ
หนี อื ม ค่ะ
แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ใช่
นะฮะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพ
โอ้องค์นี้ก็เก่งครับอายุร้อยกว่าแล้วนะครับ
ใช่โหก็เกจิที่เรานำเสนอไปเมื่อกี้ ก็สุดยอดแล้วนะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีพ่อท่านขับวัดบางควรเหนือ
อ๋อพ่อท่านขับนี่ก็เก่งนะครับซึ่งเราเคยไปกราบสักการะท่าน
ท่าน ใช่ใช่ ท่านเก่ง อ่า แล้วท่าน ท่านแก้คุณไสยได้ด้วยนะ
ฮะ
รู้สึกท่านจะเขาเรียกอะไร ท่านจะเก่งด้านโหราศาสตร์ด้วยนะ
ใช่ดูดูดวงชะตาแม่นยำมาก
อ่า แล้วท่านสามารถแก้ แก้ได้ด้วยนะแต่
ฮะ และเหรียญของท่านเนี่ยเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะ
ใช่ แล้วก็
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเหนียวจริง
ใช่ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านนี่คือไม่ไม่ได้มีออกมาบ่อย
ๆครับ
นะคะ ของพ่อท่านขับนี่เราเคยไปกราบท่าน แล้วเคยไปสัมภาษณ์ท่านอยู่เนาะ
ก็ท่านเป็นพระที่สมถะนะแล้วก็พูดน้อย
ใช่ พูดพูดน้อยคือท่านเป็นพระเรียบง่ายอ่ะนะ
ฮะใช้ชีวิตสันโดษ
ใช่
ฮะแล้วต่อไปครับคุณตูน
อ่าพ่อท่านขาววัดพรุพ้อ
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็มีพ่อท่านมหาอุทัยวัดดอนศาลา
อันนี้ก็เจ้าอาวาสวัดดอนศาลานะครับ
ค่ะ
ตาเขาอ้อครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พ่อท่านเอียดวัดโคกแย้ม
โอ้อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ถ้าเกิดเป็นพระเกจิอาวุโสสายเขาอ้อแล้วเนี่ยพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มศิษย์ของพ่อท่านหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะขาดไม่ได้นะครับ
ใช่
ท่านเก๋าอะเรียกง่ายว่าท่านท่านท่านเก๋าพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ในแวดวงของพระเกจิสายเขาอ้อถือว่าท่านเก่ง
ค่ะ ก็
และองค์นี้แหละครับที่เสกเหรียญของพ่อท่านสว่าง
อ่า เสกจนทำ
เสกจน
ทำลั่นอ่า
ถ้ำลั่น นะฮะก็เป็นที่ประจักษ์กันทั่วทั่วประเทศ
ค่ะ แล้วก็คือจริงๆแล้วพ่อท่านเอียดเนี่ยท่านเป็นสหายธรรมกันกับอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์คือท่านจะสนิทชิดเชื้อกันมากอ่าท่านจะสนิทชิดเชื้อคือเหมือนประมาณว่าท่าน
อ๋อส่วนใหญ่จะสนิทกันเลยนะฮะ ครับ
ท่านคลุกคลีกันมานาน แล้วก็ท่านจะ เขาเรียกอะไร แลกเปลี่ยนวิชาความรู้กันอยู่ตลอดนะคะ
อ่า
ก็คือจะมีเขาเรียกอะไร ให้ความ เขาเรียกอะไร ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ ทั้งสองท่านนะคะ สำหรับ เอ่อ พ่อ พ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์กับพ่อท่านเอียดประโคกแย้มนะคะ
ก็เอาเป็นว่าถ้ามีพระเกจิที่ถูกนิมนต์ไปนั่งปกหรือปลุกเสกวัตถุมงคลขาดพ่อท่านเอียดนี่ถือว่าคุณไม่ครบนะ <laughs> ครับผมอ่าต่อไปครับคุณตูนครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ครบแล้ว ก็รวมรวมแล้วรวมพ่อท่านเขียววัดห้วยง้อด้วยก็จะจะเป็นทั้งหมดเก้ารูป
ครับ
แล้วก็พระที่สวดเจริญพรนี่ก็ทั้งหมดร้อยแปดรูป
เขาเรียกเจริญพระพุทธมนต์
อ่า ทั้ง ทั้งหมดร้อยแปดรูปเลยนะ
นะฮะ
ค่ะ ก็คือรุ่นนี้ถามว่าน่า น่าบูชาไหมคุณตุลว่าแค่พุทธศิลป์ก็กินขาดแล้วนะ
คือเรื่องของพุทธศิลป์ของวัตถุมงคลน่ะซึ่งเรายังไม่ได้ลงลึกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะแค่พุทธศิลป์เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงตรงข้างหน้าของเราทั้งสองทั้งสองเนี่ยก็เป็นพญาครุฑอันนี้ขนาดบูชาใช่ไหมครับคุณตุล
อ่าฮะ ใช่ ขนาดบูชาห้านิ้ว
เป็นพญาครุฑหยุดนาคนะครับ
ใช่ มีโควต้าแค่ห้า
นะฮะ
ห้าองค์เองนะคะ บอกก่อนเลย
ครับเป็นเนื้ออะไรนะฮะคุณตุล
แล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อโลหะลมดำมันปู
นะฮะสวยนะครับ
นะคะ สวยมาก แล้วก็บอกก่อนเลยนะว่าพุทธศิลป์นะ คนที่ออกแบบเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่เพาะช่างด้วยนะ
อ๋ออยู่เฉพาะช่างด้วยนะครับ
ใช่ ก็คือถึงได้ว่าพุทธศิลป์นี่สวยมาก
ครับงดงามจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพญาครุฑนอกนั้นก็จะมีสิงห์
มีสิงห์
นะ
แล้วก็มีเหรียญพญาครุฑ
ตะกรุด
มี เอ่อ ตะกรุดอุปคุตทรงสุบรรณ
อ่า
นะคะ
ตะกรุดอุปคุตตรงตุบันนี่ผมว่าสวยนะ
โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวคุณผู้ชมดู ดูรูปในรายการแล้วจะบอกว่าสวย
เออผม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 ว่าเป็นการออกแบบที่ที่มีความเป็นที่สวยงามอ่ะ
สวยอ่ะ ใช่
มีพุทธศิลป์ที่สวยงามมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกจะมีหลายเนื้อด้วยนะครับ
มีแค่สองเนื้อเองคุณเอ๋ มีถ้า
อ่า
ถ้าเป็นตะกรุดนะคะ มี เอ่อ เนื้อเงิน
ครับ
นะคะ เรามีโควต้าเนี่ยอยู่แค่ห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบชิ้น
ครับ
แล้วก็มีเนื้อ Silver Plus
ครับ
นะคะ อันนี้ก็สวย